ดูที่โจทย์ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะ ปึ้งเข้าไปนี่เขาบอกว่าจริงหรือไม่นะครับที่ซิกมาของไอ้ตัวนี้เท่ากับตัวนี้อ่ะครูขอลอกโจทย์ซ้ำอีกทีนึงนะซิกมาทำไมสีดำล่ะครับขอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินอ่า n เท่ากับหนึ่งถึงอะไรครับเนี่ยถึง infinity นะครับแล้วก็ a ยกกำลัง n บวกกับ b กำลัง n โอ้โห ส่วนด้วย a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวกกับค่า b กำลังสองแล้วทั้งหมดส่วนด้วย a คูณ b โอเค มันจริงไหมเนี่ยอ่ะอ๋อโดยที่ว่าโจทย์โจทย์บอกมานะครับว่า a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนนับจำนวนเต็มบวกนั่นเองอ่ะโอเค มาทำไงล่ะครับทีนี้ รูปแบบตัวนี้เราเห็นแล้วผลบวกอนันต์อ่า s อนันต์ผลบวกอนันต์นะครับเดี๋ยวขอมองตัวนี้ก่อนรูปแบบการทำไม่มีอะไรหรอกครับมันดูยากนิดนึงเอ้ยมันดูเหมือนยากนักเรียนมองนี้ก่อน อ่ะสมมติว่า x x บวกเจ็ดทั้งหมดส่วนสามเนี่ยเราสามารถใช้วิธีของเราเลย ก็แยกได้เป็น x ส่วนสามบวกกับเจ็ดส่วนสามใช่ไหมเจ็ดส่วนสามใช่ไหมนี่ไง นั่นแหละเป็นอย่างนี้แหละ โอเคเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ที่ครูให้ดูเมื่อกี้เรามาคิดตรงนี้ก่อนมันก็คือ a กำลัง n ส่วนด้วย a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง n ถูกไหมครับ บวกกับอ่ะ b กำลัง n ทั้งหมดส่วนด้วย a บวก b ทั้งหมดยกกำลัง n โอเค แล้วซิกมาอยู่ตรงนี้ซิกมาถึงอนันต์นะอ่ะขอเป็นวงเล็บก่อนเพราะเราแยกตรงนี้ละเดี๋ยวขอทำฝั่งนี้มันจะเท่ากับฝั่งฝั่งไอ้ฝั่งขวาหรือเปล่านะครับ โอเค ซิกมาเข้าไปกระจายต่อเลยกลายเป็นซิกมาถึง infinity ของขอมองงี้ไปเลย a ส่วนด้วย a บวก b ทั้งหมดกำลัง n บวกกับ ซิกมาถึง infinity อ่าซิกมาถึง infinity ของอ่ะ เมื่อย b ส่วน a บวก b ทั้งหมดยกกำลังอะไรด้วยครับทั้งหมดกำลัง n ด้วยเช่นเดียวกันเอาละอือฮึ อ่ะครูขอคิดตรงนี้ต่อเลย มาคิดที่ตัวพจน์หน้านี้ก่อนอ่า ค่อยๆแทนค่าเหมือนเดิม a ส่วน a บวก b ตัวแรก เอ๊ะมันซิกมามันบวกไปเรื่อยๆโอเคบวกกับ a ส่วน a บวก b ทั้งหมดกำลังสองนะ แล้วก็บวกกับ a ส่วน a บวก b ทั้งหมดกำลังสาม บวกไปเรื่อยๆนี่บวกอนันต์ไงครับอ่าบวกอนันต์ก็ s อนันต์นั่นแหละอุ้ยขอโทษอุ้ย s ห้อย infinity โอเค s อนันต์เขียนอย่างนี้ s อนันต์ตัวนี้ แล้วนักเรียนมองดีๆมันคือการคูณเข้าด้วยค่าอะไรครับ ค่า r มันคือ s อนันต์ของเรขาคณิตนั่นเองนะครับเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนักเรียนกลับไปดูที่ตัวโจทย์นะครับเพราะว่าโจทย์มันบอกว่า a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะนั้นเอามาอย่างเงี้ยเอามาเศษส่วนกันแล้วเนี่ยแสดงว่าชัดเจนเลยว่าค่า r มันเนี่ยก็คือไอ้ a ส่วนด้วย a บวก b นะครับไอ้ตัวนี้มันมีค่าน้อยกว่าหนึ่งด้วยแน่นอนนะครับค่าสมบูรณ์มันด้วยมันเป็นจำนวนเต็มบวกน้อยกว่าหนึ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น s อนันต์สามารถหาค่าได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ convergent นะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งลบ r a หนึ่งพจน์แรกส่วนด้วยหนึ่งลบ r ครูก็จะเอาตรงนี้มาคิดเลยนั่นเองอ่านี่ครูคิดแค่แค่หน่วยเดียวเองง่ายๆอ่ะพจน์ที่หนึ่งครับเขียนเยอะนิดนึงนะ a ส่วนด้วย a บวก b โอเค ส่วนด้วยหนึ่งลบกับ a ส่วนด้วย a บวก b อ่าใช่ไหมตามสูตรนี้เลยนะมันเป็น s อนันต์บวกไปเรื่อยๆข้างบนยังค้างไว้ก่อนเอามาเคลียร์ข้างล่างกันดีกว่าข้างล่างนะครับป๊าบเข้าไปตรงนี้มันก็คืออะไรต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน a บวก b ครูก็ต้องคูณด้วย a บวก b ทั้งสองข้างเห็นไหมแล้วเอามาลบกันได้เท่าไหร่ครับ b ส่วนด้วย a บวก b ใช่ไหมครับแล้วเอามาเศษส่วนกันอ่ะอ่ะเศษส่วนด้วยความรวดเร็วนะมันก็คือการเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอะไรเงี้ยครูได้ a ส่วน b นั่นเองเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมนี่ไงเพราะฉะนั้นไอตัวส่วนครึ่งหน้าตรงนี้ได้เป็น a ส่วน b ครึ่งหลังครับลองทำดูครับมันได้เป็น b ส่วน a นั่นเองแล้วมาเอามาบวกกันแล้วเริ่มดำเนินการต่อเลยนะครับดูที่มันอันนี้โจทย์มันถามมันจริงหรือเปล่าไงอ่ะครูก็จะมาได้ละตรงที่ว่ามันกลายเป็น a ส่วน b บวกกับ b ส่วน a ก็เรียบร้อยครับง่ายเลยครับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองส่วนด้วย a คูณ b เป๊ะเลยเห็นไหมฮะเพราะว่าการบวกเศษส่วนกันก็เป็นอย่างนี้เนื่องจากทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเน้นอีกทีนึงว่าข้อนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อนี้มันบอกว่า a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับถ้าไม่ใช่นี่ก็เพี้ยนเลยนะโอเคอ่ะได้แล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับเป็นจริงนะให้ตัว t นะเป็น true นั่นเองนะครับโอเคอ่ะตัวต่อไปนะครับเออข้อต่อไปนะครับมาดูเลยเหมือนกันมันเช็คว่าจริงหรือไม่เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าลำดับเลขคณิตเนาะลำดับเลขคณิตต่อไปนี้เนี่ยอ่ะมีเขาให้มาอย่างนี้อ่า เอ หนึ่งบวก เอ สองบวกไปเรื่อยถึง เอ เอ็น ทั้งหมดส่วนด้วย เอ หนึ่งบวก เอ สองเหมือนกันแต่ส่วนส่วนบวกกันจนถึง เอ เอ็ม อ่ะโอเคมีค่าเท่ากับ n กำลังสองส่วน m กำลังสองโอเคแล้ว m กับ n มันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ am ส่วน an เนี่ยเท่ากับ สอง เอ็ม ลบหนึ่งส่วนด้วย สอง เอ็น ลบหนึ่งจริงหรือเปล่าอ่ะมาดูกันดีกว่าก่อนอื่นเรามาทำตรงนี้ก่อนอันนี้เกี่ยวกับผลบวก เอส เอ็น นะนักเรียนต้องจำได้นะครับอ่ะครูขอแทนค่าที่ตัวโจทย์ไปเลยข้างบนนะครับมันบวกถึงค่า n นะ n นะครับเพราะฉะนั้นมันได้เอ้ยสูตรว่าไงแทนก่อนดีกว่า S n อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็สอง a หนึ่งใช่ไหมครับ บวกกับ n ลบหนึ่งคูณด้วย d dog มันบอกเป็นลำดับเดียวกันนะ แต่ว่ามันจบที่ m กับ n ไม่เหมือนกันที่ข้อพวกนี้ครูแทนในตัวโจทย์เลยนะครับ อย่าลืมนะ a หนึ่งพจน์ที่หนึ่งครูไม่ค่อยนิยมเขียนครูครูให้ a เฉยเป็นค่า a เฉยอะ ตัวเศษครับข้างบนครูได้เป็น n y n ส่วนสองมันบวกถึง n นี่เนาะ คูณกับ สอง n โอเค บวกกับ n ลบหนึ่งคูณกับ สอง n อะไรผิดแล้วแหละ สอง a โอเค สอง a นะครับ แล้วทั้งหมดไอ้ข้างล่างนี้มันบวกถึงค่าอะไร ค่า m m ดูปาก m ก็ m ส่วนสองโอเค นี่ก็ สอง a บวกกับ นี่ก็เป็น m ลบหนึ่งนะครับ คูณกับ d dog ลำดับเดียวกัน มีค่าเท่ากับอะไรเนี่ย n กำลังสองส่วน m กำลังสองอืม เคลียร์เลยนะ ถ้าทำคล่องๆเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้มันตัดกันได้หนึ่งส่วนสองมองดีๆก็ได้เนี่ยหนึ่งส่วนสองหารด้วยหนึ่งส่วนสองตัดตัดไปเลย n ตัวนี้ย้ายมาข้างล่าง อ่า ไปหารตัวนี้อีกทีนึงตัดเหลือ n เดียว m ตัวนี้ย้ายขึ้นไปคูณข้างบนเลย ส่วนด้วย m กำลังสองก็ตัดอีกก็เหลือ m เพราะนั้นได้ n ส่วน m นะครับ คูณทะแยง คูณทะแยงขึ้นไปต่อ ลุยต่ออย่างเดียวเลยนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้มันสามารถ อ่ะครูจะไกลนิดนึงก่อน ตอนครูทำตอนแรกพลาดไปเหมือนกัน แต่มันค่อนข้างจะอ้อมเสียเวลานะ ครูจะมองเป็นอย่างนี้ ครูจะมองอย่างนี้ เนื่องจากมัน สอง เอ ครูมองเป็น a บวกกับ a มันเหมือนจะดี n ลบหนึ่งคูณกับ d นี่ไง และไอ้ตัวนี้มันคืออะไรครับ a n เห็นไหม แล้วจะเอาไปแทนค่าอีกทีหนึ่ง ปรากฏว่ามันติดค่า n เออ ไปไม่ค่อยถูก ไม่ได้ไปไม่ค่อยถูกหรอก ไปแล้วมันอ้อม มันเสียเวลา งั้นแทนค่าตรงๆไปเลย จะดีกว่านะครับ อืมนักเรียนลองทำวิธีนี้ดูนะ ทำนี้ ทำวิธีนี้ดูน่าจะได้อยู่นะครับ โอเค ครูแทนตะแคงคูณตะแคงเลยนะ กลายเป็น สอง m a อ่ะ บวกกับ อันนี้คูณเข้าไป คูณ d dog เข้าไปในวงเล็บด้วยนะครับ กลายเป็น n m d ลบกับ m d เรียบร้อย เท่ากับ อันนี้ทั้งยวงนี่ขึ้นไปคูณ n เหมือนกัน ได้เป็น สอง n a อ่ะ บวกกับ m n d ลบกับ n d อ่า ย้ายไปตัดกันแน่นอน หายเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ครูจัดรูปต่อเลย สอง m a ลบ สอง n a เท่ากับ อ่ะ m d ลบกับ n d เริ่มเห็นแล้ว เราจะเจอความสัมพันธ์แล้วก็จะจบแล้ว ไม่ ไม่ ไม่ยากละ ดึงตัวร่วมครับ ดึง a ออกมาข้างนอก สอง เอ้ย เดี๋ยว ดึง สอง a มา เออ ครูก็เบลอร์ละ นี่ได้ตัวนี้ อ่ะ โอเค นี่ก็ดึง d ออกมาข้างนอก อืม d อ่ะ m ลบ n อ่ะ เป็นอย่างนี้ m ลบ n ตัดครับ ตัดย้ายลงไปหารตัดนะ อันนี้ครูเขียนด้วยความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นครูเจอแล้วความสัมพันธ์เขา สอง เอ เท่ากับ d dog โอ้ย ผลต่างร่วมมีค่าเท่ากับ สอง เอ อ่า แล้วมาดูที่โจทย์ถาม และไอเนี่ยมันจริงไหมล่ะ อ่ะ ที่บอกว่า a อะไรเนี่ย m ส่วนด้วย a n มีค่าเท่ากับ สอง m ลบหนึ่ง ส่วนด้วย สอง n ลบหนึ่ง อ้าวแทนค่าเลยครับ ไม่รู้แหละ am ก็ได้เป็น a หนึ่งบวกถูกไหม a หนึ่งบวก m ลบหนึ่งคูณกับ d ส่วนด้วย อันนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่ a หนึ่งบวกกับ n ลบหนึ่งคูณด้วย d ถูกไหมครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวทำนี้พูฟมันเท่ากับตรงนี้ก็จบเลย เอา a เท่ากับ d ส่วนเอา d ดีกว่า d เท่ากับ สอง a ขี้เกียจทำเขียนเป็นเศษส่วนคงไม่ชอบเลย อ่ะ ก็แทนค่าเข้าไปเลยดีกว่า สอง a m ลบ สอง a ส่วนด้วย a บวก สอง a n ลบ สอง a อ่า ถูกไหม ทำต่อ ลบ ลบ ปั่น สอง a m ลบ a สอง a n ลบ a อ้าว โอเค อืม ลบ a ลบ a อ้าว โอเค ดึง a ออกมากลายเป็น สอง m ลบหนึ่ง ส่วนด้วย a ออกมา สอง n ลบหนึ่ง a ตัด a ขึ้นไปดูซิ มันจริงไหม อ่ะ เห็นไหม เป๊ะเลย จริงนะครับ ข้อนี้ก็เป็นจริงเช่นเดียวกัน อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ลองพูดดีๆ ลองพูดดีๆนะครับ พรูฟดูนะครับ ได้อย่างนี้ แต่วิธีทำเนี่ย ลองทำเองดูก่อน เมื่อกี้ครูก็ทำของครูหลายๆวิธีเหมือนกันนะครับ แล้วก็หาจนกระทั่งเจอวิธีที่โอเคง่ายและเร็วที่สุดนั่นเองนะครับ ต้องทำโจทย์บ่อยๆนะ เพราะว่าข้อสอบค่อนข้างจะยากนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ามันถึงเขาเรียกความถนัดไง ทดสอบความถนัดเรา เราต้องเก่งจริงๆนะครับ ต้องคล่องจริงๆนะครับ อ่ะ